สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเราก็อยู่ที่ร้าน JSPRO ค่ะวันนี้นะคะเรนจะพามาดูนี่ค่ะผลงานการติดตั้งนะคะฝาท้ายไฟฟ้ารถ Toyota Innova นะคะเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่ามีฟังก์ชันอะไรบ้าง นี่นะคะตอนนี้นะคะก็จะเป็นสวิตช์ด้านในรถนะคะ เมื่อเราเปิดไฟหน้าหรือไฟหรี่นะคะ ก็จะมีไฟสีฟ้าแบบนี้ขึ้นมานะคะ สามารถสั่งงานได้ทั้งเปิดและปิดค่ะ อันนี้นะคะก็จะเป็นผลงานการติดตั้งของช่างนะคะ เก็บงานเรียบร้อยสวยงามมากนะคะ ต่อไปนะคะ ตอนนี้จะเป็นสวิตช์ตรงรุ่นค่ะ สามารถสั่งงานปิดได้ค่ะ ปิดลงมาแบบนี้เลยนะคะ นี่ ต่อไปนะคะ ตัวสวิตช์เดิมนะคะ ก็สามารถสั่งงานได้เหมือนเดิมนะคะ กดลงไปแบบนี้ไม่ต้องดึงหรือกระชากเลยนะคะ ต่อไปนะคะ ก็จะเป็นตัวรีโมทค่ะ ตัวนี้นะคะ สามารถสั่งงานได้ทั้งเปิดและปิดเหมือนกันนะคะ ไม่มีการดัดแปลงใด ๆ เลยนะคะ สั่งงานโดยการกดปุ่มคลายล็อกนะคะ3 ครั้งค่ะ ฝาท้ายก็จะปิดลงไปนิ่มๆแบบนี้เลยนะคะ ปิดนิ่มและเงียบมาก เดี๋ยวเปิดให้ดูอีกครั้งนึงนะคะ และต่อไปนะคะเดี๋ยวจะมาเทสระบบกันหนีบให้ดูกันอีกรอบนึงค่ะ เด้งขึ้นไปแบบนี้เลย ต่อไปนะคะที่ขาดไม่ได้เลยก็คือจะเป็นระบบเซนเซอร์เท้าเตะค่ะ ตัวนี้นะคะ สามารถสั่งงานได้ทั้งเตะเปิดแล้วก็เตะปิดนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ สั่งงานไวมากนะคะ ปิดนิ่มและเงียบมาก โอเคค่ะสำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่สนใจงานฝาท้ายไฟฟ้าดีๆแบบนี้นะคะ ก็สามารถทักสอบถามเข้ามานะคะ ที่เพจ JSPRO ได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ